ค่ะ
ครับ
บรรยากาศวันนั้นที่พี่บุ๋มอัดคลิปเป็นไงคะ
ไม่รู้ตัวครับ คือจริงๆบรรยากาศในกองนั้นถ่ายเรื่องสายรุ้ง
เออ
ก็เอาจริงนะคือคิดว่าคุยเล่นกันในกอง
เออ
ก็ดูชุดผมแล้วกันชุดผมใส่เสื้อกล้ามขาสั้นแบบเตรียมเข้าฉากอะไรเงี้ย แล้วพี่บุ๋มเขาก็เป็นคนสนุกสนานเฮฮาอยู่แล้ว ก็แบบมันมีข่าวเลยนะดาราปอ
ดาราปอ
ดาราปอ
เออ
เดี่ยว
คือผมผมก็อ่านอยู่เหมือนกันแต่คือมันไม่ใช่ผมอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เขาไปเขาอยู่คอนโดอะไรอะไร ซึ่งผมเป็นคนอยู่บ้านนะนะ แล้วก็คือชาวเน็ตใช่ไหมก็ที่เขาเดากัน <laughs> ก็ดูว่าก็ไม่ได้มาทางผมเลยอะไรเงี้ย แต่ให้บุ๋มถ่ายไปออกกลายเป็นอ่ะเหมือนผมต้องมารับอะไรเงี้ยจริงๆคือเป็นการคุยเล่นกันในกอง แล้วก็เท่านั้นครับ แล้วก็คือถ้ารู้ว่าผมจะถ่ายจะได้แต่งตัวดีกว่านี้ อะไรเงี้ยครับ ไม่มีอะไร
อ่า แล้วมันก็ยังมีบอกบอกว่าดาราปออ่าซื้อบริการทางเพศอะไรเออเออเออ
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละเออก็ไม่ใช่ผมอยู่แล้วก็เมื่อกี้ที่พูดไงคือ มันไม่ใช่ผมอยู่แล้วเพราะเห็นเห็นอ่านเนื้อข่าวบอกว่าซื้อเป็นคอนโดอะไรซึ่งผมเป็นคนอยู่บ้านไม่มีคอนโด แล้วก็ไม่คือมันไม่มีประเด็นอะไรเลยครับเป็นแค่การเหมือนผมปอปาไงก็โดนอำในกองแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรที่เป็นมูลความจริงเราคุยเล่นกันนั่นเองยังบ่นที่ผมที่ผมไม่ถ่ายลงอะไรเนี่ยอายเขาแน่ๆพี่อะไรเงี้ยไม่มีอะไรมาก
ค่ะ
ผลงานตอนนี้มีอะไรไงบ้างคะพี่ป้อง
ตอนนี้ก็มีถ่ายสายรุ้งเพิ่งจบไปนะครับ ก็มีเรื่องจำแลงรักกับกับน้องเฟิร์นนบนะฮะแล้วก็อีกเรื่องเรื่องใครเคยดูลองไปดูใน Netflix ก็ได้ มีเรื่อง วี ไอ พี ที่เป็นของเกาหลีนะครับ แล้วเราก็ร่วมทุนทาง เอส บี เอส กับช่องวัน จะมาทำเป็นเวอร์ชันไทยกันฮะก็เดี๋ยวผมจะเล่นกับปุ๊กลุกครับ
เรียกว่าช่วงนี้งานรุมเลยไหมคะคุณป้องเจ็ดวัน
เออก็มันจะเป็นช่วงช่วงนี้ก็จะเจ็ดวันนิดนึงครับ ซึ่งจริงๆถ้าเกิดเลือกได้ก็เจ็ดวันก็แอบเหนื่อยอยู่อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าบทที่มันมาแล้วมันดีหรือแบบน่าสนใจอะไรเงี้ยเราก็ก็ยอมเหนื่อยเพราะว่ามันมันมันคุ้มค่าอะไรเงี้ยครับ
ทำงานเยอะแบบนี้เก็บเงินทำมีแผนทำอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
เปล่าก็ถ้าไม่ทำก็นอนมานานในช่วงโควิดใช่ไหมนอนที่นอนจมหมดแล้วใช่ไหมฮะก็คิดถึงบรรยากาศกองถ่ายด้วย ผมเป็นคนอยู่กองถ่ายมาเป็นมานานอะไรเงี้ยนะเวลาเข้ากองถ่ายจะรู้สึกอบอุ่นจะรู้สึกสนุกรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านได้เจอเพื่อนเจอฝูงเจอมันเป็นบรรยากาศที่คนเราชาวออกกองจะรู้นะว่าเออมันมันสนุกครับ
วันนี้มาออกงานอีเวนต์ก็เจอแฟนๆไงบ้างคะ
ก็ดีครับไม่ได้เจออย่างน้องๆอะไรก็นานแล้วเหมือนกันครับก็ก็ได้มาเจอกันในสภาพที่หน้ากากไม่ต้องซีเรียสมากใช่ไหมเออแล้วก็ใกล้เคียงกับช่วงก่อนโควิดใกล้เคียงมากขึ้นเรื่อยๆครับก็หวังว่าจะไม่มีอะไรตุ้มตามเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะไรคลัสเตอร์ใหม่อะไรอย่างนี้ที่เราต้องกังวลกันอีกก็หวังว่าจะผ่านไปด้วยดีนะครับ
วันนี้ได้พบกับแฟนคลับพูดคุยอะไรกับแฟนคลับบ้างหรือยังคะพี่ป้องวันนี้
ก็จะแซวกันว่าอ้วนขึ้นผอมลงคืออารมณ์แบบคนไม่เจอกันนานก็จะแซวสารทุกข์สุขดิบกันเท่านั้นเองครับแล้วก็แล้วก็ขายของเอามาซื้อเลย พี ซี แอล อะไรอย่างเงี้ย
พี่ป้องค่ะวันนี้มาอย่างที่พี่ป้องบอกว่าคือตอนนี้สถานการณ์ก็คือมันไม่ได้มีการใส่แมสส่วนตัวพี่ป้องเองมีการป้องกันตัวเองไง บ้างคะในการดูแลตัวเองเรื่องสุขภาพ
ก็ฉีดวัคซีนตามตาม step ของเขานะครับแล้วก็เอาจริงต้องยอมรับผมเป็นคนไม่ค่อยชอบใส่แมส
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าแต่คือใส่ได้คือใส่ในรับผิดชอบกับสังคมแต่หมายถึงว่าถ้าให้เลือกแล้วก็ไม่ค่อยชอบใส่อึดอัด พอเริ่มผ่อนคลายมาตรการอะไรมันก็รู้สึกดีใจมากถ้าอย่างเราเราไปต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ใส่กันเลยนะแบบ แบบเต็มที่กันเลยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าคือมันเชื้อโรคมันมากับอากาศถูกไหมเราไม่สามารถ ป้องกันได้มันมันยากมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือดูแลตัวเองให้แข็งแรงเกิดเชื้อโรคถ้าเกิดเราโชคไม่ดีรับเข้ามาแล้วได้ชนะมันเออผมว่าตรงนี้แก้ได้แค่ตรงนี้คือทำร่างกายเราให้แข็งแรงออกกำลังกายพักผ่อนอะไรก็ว่าไปเสริมวิตามินเดี๋ยวขายของอีกนะเสริมวิตามินซีเดี๋ยวบูบิส <laughs> คือผมว่าเราห้ามไอ้เชื้อโรคจากอากาศเข้ามาตัวเราไม่รู้มาเมื่อไหร่ใครจะไปรู้ใช่ไหมแก้ได้อย่างเดียวคือทำตัวเราให้แข็งแรงนั่นเองก็ก็ได้เป็นทางเลือกที่เราทำได้เพียงทางเดียว นะดูดีมีสาระโอเค
โอเคค่ะค่ะเดี๋ยวยินเสิร์ฟแป๊บนึงนะคะ
โอเคขอบคุณครับ